สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยสิบนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะพาน้องๆนะครับไปดูวินาทีขึ้นแร้งแกรนของพี่นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ครับพี่ก็อยู่แรงแกนแล้วนะครับผมตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับพี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็น Toffee พี เอส ครับและก็ครับตอนนี้พี่ก็อยู่แรงแกนสองดาวแต้ม สี่พันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมบาวันครับและก็จะเป็นหน้ากากไฟและก็จะเป็นลายเพนหน้าใหม่ครับสำหรับอันนี้ครับยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนและก็จะเป็นเสื้อเลงโกซีซั่นสองและก็จะเป็นกางเกงปีกนกครับและก็จะเป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนแต่คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ายิงยับครับผมและก็น้องๆเห็นอะไรแปลกๆไหมครับคาตานะใหม่ครับผมยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่ครับสำหรับคาตานะอันนี้สีทองโคตรเฟี้ยวครับผมบอกเลยอันนี้ครับก็รอติดตามนะครับว่าจะเข้าเซิร์ฟวันไหนเนาะและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกจุดโดดก่อนกันแล้วกันนะครับทุกคนน่าจะลงวงฟ้าเนาะจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆครับเกมนี้ครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนและก็พี่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้ขึ้นแกนหรือเปล่านะครับเหลือเกมเดียวแล้วนะครับทุกคนไปครับผมสู้เว้ย let's go ครับทุกคน ไม่มั่นใจว่าจะมีคนมากับผมหรือเปล่านะครับน่าจะมีเนาะ ไม่มีเหรอ ใช่ไหม ถ้าไม่มีก็รู้สึกว่าจะโชคดีครับทุกคนมีคนนึงครับผมนั่นเน่เอาว่ะเฮ้ยทุกคนเขามาว่ะ โอ้โหอย่างตึงเลยครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมหาปืนก่อนครับ จ้าเอ๋โอ้โหลูกซองอุ้ยสองคนเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับผมไม่มีไอวอลอะ ฟาร์มาสครับ ฟาร์มาสก็ได้อยู่ วิลูกซองลูกซองวิ่งก่อนทุกคนลนครับผมโอ้โหเจอลูกซองไปวิ่งเลยครับทุกคนไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อ จ้าเอ๋ ผมต้องได้ขึ้นแกนครับทุกคน เก็บไอวอลแล้วก็ยาก่อนครับ วงฟ้าไม่ค่อยมียาเนาะ ยาสำคัญครับผม ไปทุกคนหาปืนต่อครับ ฟาร์มาสไม่ค่อยดีด้วยครับทุกคนไม่ได้มีจับเนาะ จ้าเอ๋ รู้สึกว่าเน็ตผมจะแปลกๆครับทุกคนเก็บของไม่ค่อยได้นะครับ งงเหมือนกันนะครับ ฟาร์มก่อนครับทุกคนฟาร์มก่อน อันตรายครับผมมีคนอยู่ด้วยแถวนี้ มาน้องๆ ถ้าอยากวัดก็มาหาพี่น้อง ได้หมดได้หมดจังหวะนี้ อ้าวได้ลูกซองแล้วครับทุกคน ขอแบบว่าแยกตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ มันเหลืออยู่ประมาณสามสิบแต้มเนาะทุกคนตอนนี้ ต้องชนะให้ได้ครับผม เล่นยากนะครับทุกคนแรงแกนเนี่ย เมื่อก่อนพูดได้เลยว่าเล่นง่ายครับแต่ว่าตอนนี้คือแบบว่าเล่นยากมาก ส่วนใหญ่ตอนนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆนะครับทุกคน ขอฟาร์มก่อนก็แล้วกันนะครับ เราต้องพร้อมก่อนเนาะ วิสกา ยาด้วย ตอนนี้ไอวอลมีห้าลูกแล้วครับทุกคนต้องหาเหรียญก่อนนะครับ เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าแบบว่าใครอยากขึ้นแกนเนาะ อย่าเพิ่งรีบบวกนะครับผมแนะนำอย่างนี้เนาะ มันเป็น step นะครับผมบอกเลย บวกต้นเกมนี่ โอกาสที่แบบว่าจะรอดนี่ยากนะครับทุกคน น้อยมากนะครับโอกาสเนี่ย ฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อน Hello ไม่มีใครมาเลยเหรอ ตอนนี้คือแบบว่าของผมพร้อมแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมรอเขามาหานะครับผมจะไม่วิ่งหาเขาเด็ดขาดนะครับทุกคนจริงๆอันตรายผมบอกเลยถ้าวิ่งหาเขาเนี่ย วิทุกคนต้องทิ้งของก่อน แล้วคือผมจะเก็บกระสุนลูกซองมาทำไมตั้งห้าสิบนัดงงมากเวอร์จริงๆ วิทุกคนเกมเป็นไรวะแปลกๆครับ จ้าเอ๋โอ้โห ไม่มีของเลยครับ ไปทุกคนเริ่มไล่คิวดีกว่าครับผมรู้สึกว่า ร่างกายต้องการปะทะครับตอนนี้ จ้าเอ๋ ไอ้ท็อปไหวท็อปไหวผมบอกเลยยังไงก็ไหว ไม่รู้นะฮะพูดไปไปงั้นแหละจริงๆตอนนี้คือยังลนอยู่เลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเหลือเกมเดียวแล้วนะครับถึงจะขึ้นแกนเนาะ โอกาสนี่แบบว่า มันมีไหมที่จะได้ขึ้นเนี่ยมีไว้ทุกคนเพราะว่าพี่ขึ้นแกนไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็พี่ก็หยุดเล่นไปแล้วก็ ต้องมาตามอีกเกมหนึ่งเนาะ ไปทุกคนต่อครับผม let's go ครับ พี่อาจจะแบบว่าพูดมากไม่ได้นะครับทุกคนมันต้องใช้สมาธินะครับ นี่ขนาดพูดมากไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหพูดไม่หยุดบักท็อปนี่เกินไปนะครับผมบอกเลย ไม่มีใครมาฟาร์มแถวนี้เลยเหรอ จ้าเอ๋ ไม่มีคนเลยครับทุกคนไปทุกคนเราเป็นเด็กแว้นหน่อยละกันนะครับไปขับรถหาคนเลยดีกว่าครับ ผมจะใช้เวลาฟาร์มอยู่ประมาณสามนาทีนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ จ้าเอ๋อยู่ไหนจ้า สุดหล่อทั้งหลายมาหาเทจ็อบและทุยเทจ็อบกับผีดิเจท็อปเออนะครับเทจ็อบเฉยโอ้โหพูดผวนคำเฉยอะไรกันครับเนี่ยนะครับ ยิ่งลนๆอยู่ด้วยเดี๋ยวทุกคน ผมเจอกล่องครับ เก็บกล่องก่อนแล้วก็มีไอ้วอลด้านบนด้วย จ้าเอ๋ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ครับไอ้วอลเก้าลูกครับ ไปไปลากคนดีกว่าครับ ร่างกายต้องการปะทะครับทุกคน เฮ้ยเจอจับด้วยเก็บไว้ก่อน เอ้ารถบั๊กเหรอเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ ไปทุกคนไล่ล่าดีกว่าครับผม Hello มีใครอยู่บ้างหรือเปล่า ขอเซิงหัวหน่อย จ้าเอ๋พ่อหนุ่มสุดหล่อทั้งหลาย Hello ไม่มีคนเลยครับทุกคนเงียบกิ๊บเลยครับดูดิโอ้โหเงียบมาก จ้าเอ๋ คือตอนผมเล่นโซโล่เนี่ยผมต้องระวังคาครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเจอคนครับ โอ้โหแปลงลิงเฉย น้อง มาหาท็อปแล้วอุ๊ย โอ้โหน้องเอาว่ะทุกคนเอาเรื่องเกิน เชดแค่เอาว่ะสแนปยิงผมด้วย เฮ้ยทุกคนน้องเอาเรื่องจ้ะวะน้องเชิงหนาว่ะ หวั่นนะน่ะหวั่นนะน่ะ ฮัลโหล โอ้โหน้อง แหม่ โชคร้ายนะเราอ่ะ แหม น้องเขาโชคร้ายครับทุกคนมาเจอพี่เนี่ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวขอใส่คาตาน่าใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่โคตรเฟี้ยวผมบอกเลยโอ้โหเฟี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ อ่าทิ้งกระสุนหน่อยเนาะแล้วก็เก็บยาไอวอล ไปทุกคนไล่ล่าต่อครับผม จ้าเอ๋เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บเสียงก่อนครับ เผื่อไว้เนาะกันไว้กันไว้ นี่นะครับผมแล้วก็ท้ายสาม ไปครับทุกคนต่อครับผม ขับรถหาเลยครับทุกคนจ้าเอ๋ ฮัลโหลมีใครอยู่บ้างหรือเปล่ามาหาท็อปหน่อยเร็วเฮ้ยทุกคนด้านหน้ามีคน ชนชน ฮัลโหล bye bye goodbye น้อง แม่ของจริงผมบอกเลยโอ้โหแม่ดูทรงเขาด่าผมนะเนี่ยขับรถชนเขาเฉยอะไรกันครับเนี่ยทุกคนโอ้โหแม่มันไม่ใช่สไตล์ท็อปเลยนะครับ อุ๊ย ด้านบนยิงครับทุกคน โอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะตึงว่ะตึงมือว่ะเฮ้ยเขายิงกับปืนอะไรวะแรงมากเลยครับทุกคน เชดแค่เอาว่ะ โอ้โหอัดตัวหน่อยละกันนะครับทุกคน วิ red zone red zone Hello หนีก่อนออกจาก red zone ก่อนบักท็อปเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่คุ้มไม่คุ้ม หนีหนีหนี Hello มีใครอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปเก็บของนะครับทุกคนผมต้องหนีก่อนนะครับไม่งั้นผมไม่ไหวนะครับทุกคนผมบอกเลยโดน red zone เข้าไปโอ้โห ไม่ไหวครับทุกคนสู้ไม่ได้ครับผมสิ่งที่อันตรายที่สุดในเกมนะครับก็คือ red zone นะครับผมมันไม่มีอยู่จริงหรอกทุกคน red zone เนี่ยมันก็แค่ของประดับเกมแค่นั้นแหละจริงๆไม่มีทางลงใส่หัวผมหรอกจริงๆยากผมบอกเลย red zone เนี่ยไม่มีผมบอกเลยไม่เคยมีใครตายเพราะ red zone ผมบอกเลยจริงๆไปเก็บของต่อครับทุกคนแหม loot loot มันเลย loot มันเลย จ้าเอ๋ โอ้โหของเยอะว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเกินนายคนนี้โอ้โหเอาของมาเสิร์ฟผมเฉย จ้าเอ๋ ยามีห้ากล่องครับทุกคนหายาก่อนหายาก่อน ไอวอลมีเยอะมากครับตอนนี้ ไปทุกคนวิ่งไล่ล่าต่อครับ เฮ้ยเก็บยาก่อนดีกว่าครับทุกคน ไม่ไหวนะถ้าไม่มียาเนี่ย ไปเจ็ดกล่องก็ได้ ขับรถต่อขับรถต่อ เอวิโกครับผม จ้าเอ๋อยู่ไหนจ้าสุดหล่อทั้งหลาย ผมอยากขับมอไซค์มากเลยครับทุกคนแล้วก็เอามิชามาอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าผมไม่ได้เอามิชามานะครับก็เลยไม่กล้าขับนะครับ โอ้โหในโดรนก็ไม่มีคนครับ จ้าเอ๋ มีใครอยู่หรือเปล่า เงียบกริบเลยครับทุกคนบนพีคครับขึ้นไปดูก่อน เฮ้ยตรงนี้มีศพด้วย เหินลุงภู อี พี สองแหม่ของจริงผมบอกเลย ไปทุกคน หาคนต่อหาคนต่อ นี่เหินเหินทุกคนเหินอีกาพูโลโอ้ยมีคน เชดเคเอาว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเกิน ปึ้ม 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 เรียบร้อยครับทุกคนแม่โดนระเบิดท็อปไปโอ้โหไม่รอดผมบอกเลยไม่รอด ไอวอผมเยอะไอวอผมเยอะผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมบอกเลยผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น จ้าเอ๋เก็บของต่อทุกคนแม่ตัวตึง นี่แหละเขาเรียกว่า step ตึงครับทุกคนวิ่งครับทุกคนผมจะไม่ขึ้นชาร์จบ้านเด็ดขาดนะครับผมบอกเลย step ผมเนี่ย ห้ามชาร์จครับทุกคน ผมไม่ค่อยถนัดชาร์จบ้านเนาะไม่ใช่ก็ไม่ยังไงทุกคนไม่เชิงว่าไม่ถนัดนะครับแต่ว่าไม่อยากชาร์จนะครับเสียเปรียบนะครับทุกคน จ้าเอ๋เอาวะ พ่อหนุ่มสุดหล่อวะทุกคนเชดเคเอาวะ เปิดผมด้วย ฮัลโหลสุดหล่อ เฮ้ย ปืนเชี่ยอะไรวะ โอ้โหปืนอะไรวะทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ตายเหรอ เวอร์เกิน เฮ้ยปืนอะไรวะยิงผมอย่างเจ็บเลยครับทุกคนอ๋อ เอส เค เอส นะครับเฮ้ยเมื่อกี้ผมเกือบตายไปรอบนึงครับทุกคนเขายิงโดนหัวผมนะครับ เวอร์เกินเฮ้ยเวอร์จริงเวอร์จริง ไปทุกคนต่อครับผม ไล่ล่าต่อครับไล่ล่าต่อ จ้าเอ๋ ดึงหัวหน่อยละกัน Hello my friend ออกมาหาท็อปเร็ว เร็ว เอ้าเขาตายแล้วเหรอ เฮ้ยเขาตายใครอ่ะ เขาตายเฉยเลยครับทุกคน เป็นกล่องเฉยอะไรกันครับเนี่ยนะครับเวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่า เก็บยาก่อนเก็บยาก่อน อุ้ย ice wall ด้วย ice wall อย่างเยอะครับทุกคนสิบเจ็ดลูกครับผม ตอนนี้ครับห้า kill ครับทุกคน แหม่ของจริงผมบอกเลย ผมต้องดักหน้าวงตรงนี้นะครับ โหขึ้นเขาไม่ได้ด้วยรถคันนี้ โหรถกระจอกนะครับเกินไปโอ้โห สู้มอไซค์ก็ไม่ได้ จริงสู้มอไซค์ไม่ได้เลยครับทุกคนมอไซค์นี่ขึ้นเขาสบาย จ้าเอ๋ แต่ว่ารถที่โหดในเกมที่แบบว่าโหดสุดๆนะครับทุกคนก็คือตุกๆครับผมไปได้ทุกที่จริงๆครับตุกๆเนี่ย ไปทุกคนหาคนต่อหาคนต่อ เหินลุงทบ อี พี สองลุงทบกับผีลุงท็อปโอ้โหลืมชื่อตัวเองแล้วทุกคน จ้าเอ๋เอาว่ะมีคนเปิดว่ะทุกคน แหมเอาว่ะเล่นป้อมด้วยโอ้โหเกินไป อยู่ไหนจ้าสุดหล่อ เฉดเคเอาว่ะยิงป้อมฟรีว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องเกินเฮ้ยเกินไปเกินไปจริง เอาว่ะยิงรถผมยับเลยครับตอนนี้ มันมีกล่องซ่อมรถปะวะมีมีปะทุกคนไม่รู้ว่ะ ดิฟก่อนครับทุกคนแหมขับรถทั้งเกมผมบอกเลย ขับรถล่าคนครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบว่าเอ่อตอนที่แบบวงมันมาชนป้อมเนาะมันเล่นยากครับทุกคน เรียบร้อยครับผมไปไปเกิดใหม่อีกหนึ่งลายจุติครับผม เขาอยู่ป้อมใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้โหทำทรงจะวัดกับท็อปนี่มันตัวตึงหมู่แปดอย่าหาทำผมบอกเลยโอ้โหได้ไปเล่นใหม่เนยโอ้โหเกินไป ทำทรงจะวัดกับท็อปแหมไปเกิดใหม่เอ้าคนนี้เขาไม่มีของนี่หว่า อีอย่างวะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ยิ่งลนๆอยู่ครับเหลือสี่คนแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า จ้าเอ๋ เฮ้ย ชนเลยครับผม เอาไม่มีคนเหรอ เอาแล้วเขาไปไหนอะนี่ไง จ้าเอ๋ วู้ฮู้ เรียบร้อยครับผม เขาอยู่บนหัวผมครับ Hello my friend ออกมาเร็ว Hello อุ๊ย เขาอยู่ไหนอะ ป้อมเหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคน ใช่ครับเขาอยู่ป้อมครับ โอ้โหไม่ตาย โอ้โหนั่นคือเสียงปืนโคตรลั่นครับทุกคน เวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่า Hello my friend Hello เฮ้ยต้องออกมาแล้วเฮ้ยวงมานาย นายวงมา ออกมาเร็ว ซ่อมเกาะก่อนครับทุกคน จ้าเอ๋สุดหล่อ เชดแค่เอาว่ะ โอ้โห ง่ายเกินโอ้โหแม่ชิลครับทุกคนไม่รู้ว่าขึ้นแกนหรือเปล่านะครับผมโอ้โหของจริงผมบอกเลยตึงกว่านี้ครับไม่มีอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหแม่ตัวตึงผมมันตัวตึงหมู่แปดครับทุกคนแม่นี่แหละที่เขาเรียกว่าตัวตึงครับผมขึ้นแกนหรือเปล่าขึ้นไหมต้องขึ้นแกนแล้วแหละจังหวะนี้ ขึ้นไหมเชดเคขึ้นแกนแล้วครับทุกคนโอ้โหแกรนด์มาสเตอร์สองดาวครับผมแต้ม สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับทุกคนนับไม่ถูกเหมือนกันนะครับตอนนี้รนอยู่นะครับทุกคนและก็ครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็สำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว